และเกียรติคุณของชาติ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ
ซึ่งจะขอให้
ก็ จะอยู่ในช่วงของการกล่าวเปิดงานนะคะกล่าวเปิดงานวันกุยโลกนะคะ
พี่น้อง ชาติพันธุ์กุยทั้งหลายได้กรุณารักษาไว้ ได้กรุณารักษาไว้
ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ต่อหน้าเวทีนะคะวันกุยโลกนะคะ
ได้ บอกลูกหลานของเราให้ได้ช่วยกันรักษาไว้ ต้องขอบคุณ ท่านนายอำเภอต้องขอบคุณคุณหมอติ๊กที่ช่วยร่วมกันดำเนินงานจัดงานอันนี้ให้มีเกิดมีขึ้นได้ แล้วก็ผมแน่ใจว่าคงไม่ใช่งานจัดขึ้นวันนี้วันเดียว สามสี่วันหรือครั้งเดียวเท่านั้นแต่จะต่อไปข้างหน้าอีกหลายหลายปีข้างหน้าด้วย
ขอบคุณสำหรับไลค์นะคะขอบคุณนะคะ
จนกระทั่ง ท่านนายอำเภอของเราจะไม่ได้เป็นนายอำเภออยู่ที่นี่หรอกไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดที่ไหนก็ไม่รู้ นะครับก็ แต่ว่าผมแน่ใจว่าท่านจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามท่านจะไม่ลืมสำโรงทาบ และจะไม่ลืมชาวกุย นะครับเพราะว่าท่านทั้งหลายเราเป็นส่วนของซึ่งกันและกันอยู่ ในโอกาสนี้เนี่ยก็ขอ ตั้งความปรารถนาดี เอาเจตนารมณ์ที่ดี ของทุกๆท่านที่ร่วมกันมาชุมนุมในที่นี้เป็นพลังสำคัญ ที่จะน้อมนำให้เกิดสิริ สิริคือสิ่งที่ดีที่งามมงคลคือสิ่งที่ดีที่งามทั้งหลายทั้งปวง ได้ปกป้องคุ้มครองท่าน ได้มีสุขภาพดีแข็งแรง มีความแข็งแกร่งในจิตใจที่จะช่วยทนุบำรุงบ้านเมืองของเราเจริญยิ่งขึ้น ได้ร่วมช่วยกันสร้างความมั่นคง แก่ชาติพันธุ์กุยให้ดำรงอยู่ในแผ่นดินไทยในโลกนี้สืบต่อไปอีกนานขอให้การจัดงานครั้งนี้สำเร็จลุล่วงเป็นผลดีด้วยกัน ตลอดไป ทุกๆท่านขอให้มีความสุขสวัสดีด้วยกันครับ ขอบคุณครับ ในโอกาสนี้ก็ถือโอกาส เปิดงาน มหัศจรรย์กุยโลก สองพันยี่สิบสาม ณ โอกาสนี้ครับ อย่าตกใจอันนั้นคือการแสดงความยินดีของเรา นะครับ นั่นคือการแสดงความยินดีของเรา ว่า ชาวกุยจะดังกึกก้องไปทั่วโลก
ครับ ท่านประธาน ท่านพลเอกจรัญ กุลวณิชนะครับ ก็มีของที่ระลึกที่จะมอบให้กับคณะ ทำงานนะครับ